แน่นอน
สอไปสอไปกับปวดหัวตึกตึกขดยิกเดียวอย่าชักตึกมันยอมยิกยกใหญ่ มาจ้างละจะยะจะได้ละจะว่ากันไปละคือมันเต็มตีนะเขาเป็นละพญาติก็ยังลุ่นหามหมอปีนจ้างซอยังงอหาจ้างปี ขอกับน้องกับพี่เขาจะซอเต็มตีเต็มตา
เฮ้
อื
ย
ม เอาเตะเหี่ยวพ่องนะเอาเล่นเหี่ยวพ่องคือมันแก่ง่อมละเขามาตัวกันนะถือว่าในเรือนี่มีสื่อสัมพันธ์สนุกสนานแต่บ่คือมันยงจะขออู้ก็คือมันสวัดมันกายขอบันนาจะไปมาอู้เรื่องในมุง เจ เลน้อง
คำนบปวดใจบ่โอ้เรื่องในมุงอันเรื่องหมอยยุงบ่เข้าภัย
โอ้ ไอ้อย่างมวยนี่นี่มวยไผ่บ่ได้เอามาตัวโล
ไหนแม่
มวยเขาชลีบ่ได้ชื่อมาจากกะไหม
หมอเออหมอเออเข้าสลีไปได้ซื้อสักคำ
เขาชลีมันบ่มีขายแต่เจ้าอะเมืองลาวฮะน่ะมีกับกล้วยไข่
เออเว้ย
แม่มาจะชื่อกล้วยขาวอีกมันมามี อีก
มันมีไข่แม่กล้วยขาวนะมี
ฮะ โอ้ยกะ มีกะ
นี่
กล้วยขาวดิแก่นยาวโคกงกเลยนะ
แล้ว
เอออีแม่มัก
อี อีแม่มากกล้วยยาวๆได้ไหมเนาะ
แกนเดียวมาได้อิ่มหมด
เออ แค่เดียวอิ่มเลย
เอาอิ่มเลย
กับโจโลไปอีก
เออ
ฉี
กินนักได้
ฉีให้อย่าส้มเลยแม่นะ ฮะอะไรยังก็ นะครับ ไม่ใช่รู้เนี่ยแต่เรียกว่าหมู่เดียวกัน
ใช่
ไม่ใช่เนี่ย
ไอ้เนาะหมูเดียวกันนะนะแล้วก็บอกอู้เฮา
ว่ามันหากับเข้า เออบอกโอ้เฮา
อู้ข้ามหัวเขาไป
เออ
เอาไป